เมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ หนึ่งในวัฒนธรรมที่เรียกได้ว่าแยกออกจากกันไม่ขาดเลยก็คือการ์ตูนทั้งในลักษณะของมังงะ หรือการ์ตูนเล่มๆ หรือแอนิเมชันที่เรียกกันว่าอนิเมะซึ่งนอกจากจะมีความที่หลากหลายนะคะ และครอบคลุมเรื่องราวตั้งแต่ชีวิตในโรงเรียนไปจนถึงสงครามในอวกาศแล้ว ก็ยังมีเอกลักษณ์ที่เด่นชัด อย่างเช่น ความใส่ใจรายละเอียดในงานศิลปะ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในเรื่อง แถมยังมีการหยิบเอาประเด็นทางสังคมและปรัชญาต่างๆ เข้ามาสอดแทรก จนสร้างเนื้อหาที่กินใจ ครบรสทั้งความสนุกสนาน ความโศกเศร้า และการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมนับล้านทั่วโลกด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเองนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นประเทศที่ถูกขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีค่ะ รวมถึงมีโครงการการสำรวจอวกาศที่เข้มแข็ง และเป้าหมายที่ทะเยอทะยาน สิ่งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่แอนิเมะนี่แหละค่ะ ที่อาจจะสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นเจ้าเทคโนโลยีอวกาศอีกชาติหนึ่งของโลกด้วยค่ะ ใน The Wisdom วันนี้นะคะ เชออยากจะพาทุกคนเข้ามาสำรวจโลกของวัฒนธรรมแอนิเมะกับอวกาศ ว่าส่งเสริมกันอย่างไร และอะไรคือทั้งวิทยาศาสตร์ และปรัชญาที่ซุกซ่อนอยู่ในวัฒนธรรม pop culture ที่ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นญี่ปุ่นทุกวันนี้ค่ะ ทุกคนน่าจะทราบกันแล้วนะคะว่าญี่ปุ่นถือเป็นชาติที่ประสบความสำเร็จมากๆในการทำงานอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นสมาชิกโครงการสถานีอวกาศนานาชาติ และส่งนักบินอวกาศขึ้นไปหมุนเปลี่ยนประจำการอยู่เรื่อยๆ แถมยังเข้าร่วมโครงการสำรวจดวงจันทร์ Artemis กับ NASA และรับหน้าที่ผลิตรถยนต์ที่จะไปวิ่งบนดวงจันทร์ด้วยค่ะ
Between 1968 and 1972, America launched 9 human missions to the moon, 6 of which successfully touched down.
A giant leap forward for all of humanity through the cosmic partnership of the United States and Japan.
นอกจากการสำรวจอวกาศโดยมีมนุษย์แล้วนะคะ ญี่ปุ่นเองนะคะก็ยังมียานอวกาศหุ่นยนต์ที่เดินทางไปสำรวจดวงดาวต่างๆในอวกาศ และผลงานที่เรียกว่าได้เป็นความภาคภูมิใจของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้เนี่ยก็คือ สามารถไปเก็บเอาตัวอย่างหินจากดาวเคราะห์น้อยอิโตกาวะและริวงูนะคะ กลับมายังโลกในโครงการฮายาบุสะได้สำเร็จ แถมในปัจจุบันนะคะ ญี่ปุ่นก็กำลังอยู่ในระหว่างการปลุกปั้นบริษัทอวกาศเอกชน ให้มีศักยภาพในการไปลงจอดบนดวงจันทร์ หรือทำงานที่ซับซ้อนในอวกาศ เช่น การเก็บขยะในอวกาศค่ะจุดเริ่มต้นของอวกาศญี่ปุ่นนั้นนะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐเริ่มต้นกระบวนการสร้างชาติใหม่ด้วยเศรษฐกิจและเทคโนโลยี หนึ่งในผู้บุกเบิกวงการอวกาศญี่ปุ่นนั้นก็ได้แก่ ดร.ฮิเดโอะ อิโตกาวะ ที่ได้เริ่มการพัฒนาจรวดลำแรกนำไปสู่การก่อตั้ง ISAS IZ หรือ Institute of Space and Astronautical Science และวางรากฐานให้ญี่ปุ่นเป็นชาติลำดับที่ 4 ที่สามารถส่งยานอวกาศขึ้นสู่วงโคจรได้ในปี 1970 1 ปีให้หลังจากที่สหรัฐสามารถส่งนักบินอวกาศไปลงจอดที่ดวงจันทร์ในโครงการอพอลโลได้ค่ะ ในฝั่งของโลกมังงะและอนิเมะนั้นนะคะ ในช่วงปี 1950 เราก็ได้เริ่มเห็นหลายเรื่องนะคะ หยิบยกเอาอวกาศเนี่ยมาเป็นฉากหลังกันบ้างแล้วนะคะ แม้ว่าจะเป็นเวลากว่า 10 ปีก่อนการเดินทางสู่อวกาศของนักบินอวกาศยูริกาการินในปี 1961 ซึ่งก็คาดว่าเป็นอิทธิพลจากสื่อฝั่งตะวันตกที่ได้พูดถึงความฝันในการสำรวจอวกาศ อาจารย์นักเขียนระดับตำนานอย่างโอซามุ เทซุกะ ก็ได้เขียนมังงะเรื่อง Lost World ซึ่งมีการพูดถึงการสำรวจอวกาศ และอาจนับได้ว่าเป็นมังงะเรื่องแรกที่มีเรื่องราวของเทคโนโลยีอวกาศมาเกี่ยวข้องค่ะ และต่อมานะคะ อาจารย์เทซุกะก็ได้เขียนเรื่องเจ้าหนูปรมาณูหรือ Astro Boy ตามมาในปี 1952 ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับไซไฟผจญภัยหลายๆเรื่องเลยค่ะ แต่มังงะเรื่องแรกที่พูดได้ว่าจัดเต็มด้านคอนเซปต์การท่องอวกาศนั้นนะคะ ก็ต้องยกให้กับเรื่องเรือรบอวกาศยามาโตะ ที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1974 พร้อมกับถูกทำเป็นแอนิเมะฉายทางโทรทัศน์ในปีเดียวกัน เป็นเวลา 4 ปีหลังจากที่ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่อวกาศ และในตอนนั้นมนุษยชาติก็ได้เริ่มการสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะกันแล้วค่ะ เรือรบอวกาศยามาโตะนั้นนะคะ ถูกเขียนโดยอาจารย์เรอิจิ มัตสึโมโตะ เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 2119 เกี่ยวกับการนำเอาเรือยามาโตะ เรือประจันบานที่เป็นความภาคภูมิใจของจักรวรรดิญี่ปุ่น ที่ถูกยิงจนจมลงสู่ก้นทะเลในสงครามโลกครั้งที่ 2 มาดัดแปลงให้กลายเป็นยานอวกาศ เพื่อต่อสู้กับจักรวรรดิต่างดาวที่เข้ามาบุกโจมตีโลก ซึ่งในเนื้อเรื่องก็ได้พูดถึงการเดินทางท่องไปในระบบดาว ไปจนถึงการเดินทางข้ามกาแล็กซี่ ด้วยเทคโนโลยีการวาร์ปซึ่งฉากหลังของเรื่องนี้ก็ได้มีการพูดถึงกลุ่มดาวหรือดาราจักรอื่นๆ ที่มนุษย์รู้จักในยุคนั้น มาเป็นฉากหลังในการดำเนินเรื่องอย่างน่าตื่นเต้นค่ะ เรือรบอวกาศยามาโตะนั้นนะคะ ก็ได้สร้างกระบวนทัศน์ใหม่ในวงการอนิเมะ นักเขียนหลายรายยกย่องเรือรบอวกาศยามาโตะและบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการผลิตมังงะและอนิเมะสไตล์ท่องอวกาศ หรือตระกูลหุ่นรบอวกาศทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นโยชิยุกิโทมิโนะผู้ให้กำเนิดอนิเมะชุด Mobile Suit Gundam ในปี 1979 หรือฮิเดอากิ อันโนะที่ได้รับแรงบันดาลใจจนกลายมาเป็นผู้กำกับแอนิเมะระดับตำนานหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Gunbuster หรือแม้แต่ Neon Genesis Evangelion ค่ะ
What does he do?
Well, he's a good guy, he can fly, and he has a silver sword that can kill bad guys.
ในช่วงที่เรือรบอวกาศยามาโตะนั้นฉายอยู่นั้นนะคะ ก็มีเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ และเราทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดี นั่นก็คือเรื่องโดราเอมอนที่ถูกเขียนโดยอาจารย์ฟูจิโกะ ฟูจิโอะและตีพิมพ์ฉบับแรกในปี 1969 ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าเนื้อหาสุดไซไฟตั้งแต่ท่องอวกาศการย้อนเวลา แถมยังมีการพูดถึงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์มากมาย เช่น ทฤษฎีสัมพัทธภาพที่ว่าด้วยเรื่องการที่เวลาจะผ่านไปช้าลงเมื่อเดินทางในอวกาศ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความเป็นอวกาศสูงมากๆค่ะ จากที่เชิญเล่าไปข้างต้นนะคะ เราน่าจะพอเห็นแล้วนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของอนิเมะไซไฟอวกาศของญี่ปุ่นนั้นเป็นอย่างไร ตอนนี้เราจะมาลองดูตัวอย่างของการหยิบยกเอาประเด็นทางวิทยาศาสตร์ มาสอดแทรกในอนิเมะกันบ้างค่ะ การนำเอาอวกาศมาใส่ในอนิเมะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมาในรูปแบบของยานรบหรือหุ่นยนต์มาสู้กันอย่างเดียวนะคะ แต่สามารถนำเอาทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ มาเป็นตัวดำเนินเรื่องได้ค่ะ ตัวอย่างเรื่องแรกที่จะพูดถึงก็คือเรื่อง Planets นะคะ จินตนาการเหนือโลกที่ถูกเขียนเป็นมังงะในปี 1999 และถูกสร้างเป็นแอนิเมะในเวลาต่อมา เนื้อเรื่องก็จะพูดถึงกลุ่มตัวเอกที่ต้องรับหน้าที่เป็นคนเก็บขยะอวกาศ ซึ่งเป็นเศษซากของดาวเทียมหรือวัตถุอวกาศอื่นๆ ซึ่งการดำเนินเรื่องก็จะพูดถึงฟิสิกส์วงโคจรที่ค่อนข้างจะสมจริง รวมถึงการดำเนินชีวิตบนสถานีอวกาศ ถือว่าเป็น hard sci-fi หรือไซไฟที่เน้นความสมจริงของการดำเนินเรื่องที่สำคัญของอนิเมะญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่พูดถึงการใช้ชีวิตในอวกาศที่สมจริงนะคะ และโด่งดังรวมถึงเป็นที่ถูกพูดถึงว่าสามารถสร้างแรงบันดาลใจว่าดูแล้วอยากเป็นนักบินอวกาศ พูดแบบนี้แล้วเดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะว่าก็คือ Space Brother นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นมังงะที่ถูกเขียนขึ้นในปี 2007 นะคะ ถูกเขียนโดยชูยะโคยาม่า พูดถึงสองพี่น้องที่มีความหลงใหลในอวกาศ และเส้นทางการฝึกเป็นนักบินอวกาศ ซึ่งในเรื่องก็ได้พูดถึงองค์การอวกาศญี่ปุ่นแจ็กซ่า จรวดและยานอวกาศรุ่นต่างๆ ที่เป็นภาพสะท้อนของโลกแห่งความเป็นจริง ทำให้ Space Brother นะคะนั้นจัดได้ว่าเป็นมังงะที่เป็นเหมือนประตูไปสู่ความฝันของการท่องอวกาศให้กับหลายๆคนเลยค่ะ ความหลงใหลในอนิเมะจนนำมาสู่แรงบันดาลใจในการเป็นนักบินอวกาศ ถูกแสดงออกผ่านแจ็กซ่า ถ้าใครที่ได้ไปแจ็กซ่าก็จะเห็นนะคะว่ามีการนำเอาทั้งโปสเตอร์และ standee ถ่ายรูปมาตั้งวางไว้ให้ถ่ายรูปกันด้วยค่ะ และที่สำคัญนักบินอวกาศอากิฮิโกะโฮชิเดะนะคะที่ประจำการอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ ยังได้เคยร่วมมาพากย์เสียงให้กับอนิเมะ Space Brothers ด้วยค่ะทำให้ Space Brothers นะคะเป็นงานภาพยนตร์เรื่องแรกที่มีการพากย์เสียงลงมาจากอวกาศค่ะ และถ้าหากพูดถึงการหยิบเอาทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์มาเป็นฉากหลัง อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องนี้ค่ะ Steins Gate นะคะ ซึ่งเดิมทีนะคะถูกเขียนขึ้นมาเป็นวิดีโอเกม แต่ต่อมาก็ได้รับการนำมาเป็นมังงะและอนิเมะตามลำดับค่ะ เนื้อเรื่องของ Steins Gate นะคะพูดถึงองค์กรที่ชื่อว่าเซิร์น เอ๊ะ นี่มันล้อกับเซิร์นเต็มๆจริงๆเลยนี่นา กลุ่มองค์กรลับนี้นะคะต้องการครองโลกโดยอาศัยองค์ความรู้ทางด้านฟิสิกส์ด้วยการบิดเบือนเวลา และกลุ่มตัวเอกก็ต้องกอบกู้โลกเอาไว้ค่ะ ในเนื้อเรื่องมีการพูดถึงทฤษฎีโลกคู่ขนาน และหลักการทางควอนตัมฟิสิกส์อย่างเช่นเรื่องหลุมดำขนาดจิ๋วที่ได้รับทฤษฎีจากนักฟิสิกส์อย่างสตีเฟนฮอว์กินมาเป็นหนึ่งในกลไกของเรื่องค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่มาในแนวน่ารักสดใสสดใสนะคะ แต่แฝงไปด้วยความ hard sci-fi ที่ระดับนักบินอวกาศโคอิจิวากาตะแนะนำ นั่นก็คือ Twin Spica ที่ถูกเขียนในปี 2001 ค่ะ พูดถึงการเดินทางของเด็กหญิงนะคะ ผู้มีความฝันอยากเป็นนักบินอวกาศ ต้องการที่จะเดินตามรอยเท้าของพ่อที่เคยทำงาน ในโครงการอวกาศของญี่ปุ่น และเสียชีวิตในโครงการอวกาศ Twin Spica นะคะเล่าถึงพัฒนาการของโครงการอวกาศอย่างสมจริง มีการอิงโลกแห่งความเป็นจริง และพูดถึงโครงการอย่างสถานีอวกาศนานาชาติ รวมถึงพูดถึงปรัชญาความยากลำบากและการเสียสละของการเป็นนักสำรวจอวกาศอย่างลึกซึ้งค่ะ การหยิบเอาวิทยาศาสตร์และอวกาศมาเป็นองค์ประกอบในอนิเมะนั้น ไม่จำกัดแค่ว่าจะต้องเป็นไซไฟเท่านั้นนะคะ แต่ในอนิเมะหลาย ๆ เรื่องอวกาศก็ยังได้ถูกใส่เข้ามาเพื่อเล่าเรื่องเชิงปรัชญาด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในอนิเมะเรื่อง 5 cm per second ซึ่งเป็นอนิเมะแนวความรักและการเติบโต ก็ได้นำเอาภารกิจการสำรวจอวกาศมาเป็นสัญญะถึงการรอคอยที่ยาวนานค่ะ โดยเนื้อเรื่องนั้นได้ถูกวางให้เกิดขึ้นที่เกาะโคโกชิมะซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานปล่อยจรวดของญี่ปุ่น ได้มีการใส่ฉากการเคลื่อนย้ายยานอวกาศไปยังฐานปล่อย ฉากการปล่อยจรวด และใช้การเดินทางถึงเป้าหมายของยานอวกาศ แสดงช่วงระยะเวลาที่ผ่านไป จนตัวละครหลักเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ หรืออย่างอนิเมะแฟนตาซีอย่าง Your Name ที่พูดถึงปาฏิหาริย์รักสลับร่างที่เกิดขึ้นจากการมาเยือนของดาวหางปริศนา ที่สุดท้ายดาวหางดวงนี้ก็ได้ฉีกออกและชิ้นส่วนของมันได้ตกลงใส่โลก โดยฟิสิกส์ที่หยิบยกมาใช้เพื่อแสดงความสมจริงของเรื่องก็เช่น Roche Limit นะคะ ที่เป็นค่าทางฟิสิกส์ว่าด้วยการฉีกออกของวัตถุที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง และอ้างอิงไปถึงการที่สะเก็ดดาวหาง Shoemaker-Levy 9 พุ่งชนดาวพฤหัสด้วยหลักการเดียวกันด้วยค่ะ หรืออีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าแสดงถึงปรัชญาและวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ได้ชัดเจนมาก ๆ ก็คืออนิเมะซีรีส์ Dr. Stone ที่ถูกฉายในปี 2019 นี้เองค่ะ โดยเนื้อเรื่องพูดถึงตัวละครเอกนะคะ ที่ใช้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในการฟื้นฟูโลก ที่ทุกคนกลายเป็นหินอย่างปริศนา ซึ่งเรื่องนี้นอกจากจะพูดถึงการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ยังสะท้อนให้เห็นถึงแก่นของวิทยาศาสตร์ คือการส่งต่อองค์ความรู้ของมนุษยชาติ ซึ่งนับว่าเป็นปรัชญาที่สำคัญที่พาให้โลกของเราเดินทางมาถึงทุกวันนี้ค่ะ อิทธิพลที่ส่งกันไปมาระหว่างวิทยาศาสตร์และสื่อบันเทิงนั้นนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในญี่ปุ่น แต่ในประเทศที่เป็นเจ้าเทคโนโลยีอวกาศอย่างสหรัฐอเมริกา ภาพยนตร์ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ให้คนอยากจะเดินทางท่องอวกาศ อย่างเช่น อิทธิพลของ 2001 Space Odyssey ที่ถูกเขียนโดย Arthur C. Clarke และนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์โดย Stanley Kubrick ในปี 1968 ที่พูดถึงปรัชญาวิทยาศาสตร์และการสำรวจอวกาศ และบางส่วนก็มีอิทธิพลมาถึงการออกแบบชุดนักบินอวกาศ หรือสถานีอวกาศในปัจจุบันด้วยค่ะ จากที่เล่าไปนะคะ เราจะเห็นความเชื่อมโยงที่แยกกันไม่ออกระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกอนิเมะ อย่างเช่นการที่องค์การอวกาศญี่ปุ่นอย่างแจ็กซ่าปรากฏเป็นฉากหลังในเนื้อเรื่อง หรือเนื้อเรื่องในอนิเมะที่ทำนายภาพของวงการอวกาศในอนาคต เช่น การเก็บขยะในอวกาศ ที่สตาร์ทอัพญี่ปุ่นอย่าง Astroscale กำลังทดลองทำในโลกแห่งความเป็นจริงอยู่ณตอนนี้ค่ะ ความเหนียวแน่นระหว่าง pop culture กับอวกาศในญี่ปุ่นเองก็ยังไม่ได้หยุดแค่อนิเมะหรือมังงะอีกต่อไปนะคะ แต่แม้กระทั่งวงการ VTuber ก็ได้เกิดตัวละครอย่างอุซุยเคลียที่เป็น VTuber ที่มักจะไลฟ์บรรยากาศถ่ายทอดสดการปล่อยจรวด หรือภารกิจการสำรวจอวกาศ และมีฐานผู้ติดตามเป็นผู้สนใจในแวดวงอวกาศมากมายค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ยังชวนให้เรากลับมาคิดนะคะว่าจริง ๆ การพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับชาตินั้นๆเนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือการเอาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราในแบบที่แยกกันไม่ออกนั่นเอง ทำให้สื่อในประเทศพูดถึงการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศ และสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ และเยาวชน มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ และอยากจะเรียนในสายวิทยาศาสตร์ เพื่อมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับประเทศนั่นเองค่ะ ให้ระดับความวิทย์ของ EP นี้เท่าไหร่ดีคะหนูว่าสัก 1-2 บิ๊กเกอร์ก็ยังได้อยู่นะคะ เป็นการเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในแวดวงของ Pop Culture ให้ฟังกันเสียมากกว่า อย่าลืมติดตามนะคะ The Wisdom ด้อมของคนชอบวิทย์ว่าคลิปต่อไปเชอจะหยิบเรื่องอะไรมาเล่า ฝากกดไลค์กดแชร์ BT กันด้วยนะคะ เจอกันค่ะ